ค่ะมื้อนี้มาตามน้าเขียวน้อยด่วนๆเลย ตามแต่เช้าเลย เพิ่นฝันดีคักแล้วฝันเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าก็เลยฟ้าวไปแต่เช้าๆพุ่นเพิ่นสิไปทำงาน เพิ่นฝันเป็นตามีโชคมีลาภบ่มื้อนี้ฝันแบบใดเรามาลองไปติดตามน้าเขียวน้อยได้เลยค่ะ
หนึ่งสอง สามอ่ะสวัสดีครับแม่เขียวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาก่อนอื่นก็ มาติดตามแม่เขียวให้เป็นบ้านของเราเนาะ
ค่ะ
เป็นบ้านวันพุธด้วยกันนะ พุธที่เธอไม่ถือสุดสามสิบเนาะ
วันที่สามสิบ
ก็มี เอฟ ซี ฝากมาให้ด้วยนะครับก็สิมี ป้านิดนะครับ โอนมาสองร้อยนะครับ เอฟ ซี ไม่ออกนามห้าร้อยนะครับแล้วก็มี คุณปียนุชเนาะ สองร้อยบาทคุณ นงลักษณ์สองร้อยบาทนะครับ อืม รวมเป็นพันเอ็ดนะครับเป็นพันเอ็ดเด้อนะครับพี่เขียว
จ้ะ
อืมเอา ฝากก้อนค้างไว้หนึ่ง
อ่า
<laughs> ที่ว่าว่ามีเงินหน่อยเพิ่นแล้ว
<laughs>
นะครับ อืม
ขอให้ เงินนี้ย้อนกลับไปหาผู้ที่ให้มาเด้อจ้ะมื้อนี้ขอให้ได้ ขึ้นไป สี่ตัวตรงๆโลดเด้อสาธุ
อืมไม่คือว่าคักเลยฝันดีมาเลย
<laughs>
ฝันได้ชี้ตัวเลยดิ
มันได้สี่ตัวเลยงวดนี้
เด้นะครับ
จ้ะ
เอาลอง ถามว่าฝันไม่เขียวเนาะไม่ตุ้ยเฮา
ค่ะ
ว่าวันนี้เพิ่นฝันจังไดสิมีสิมาเป็นจังไดเอาเอ้ยเราฟังนะฝันจังได
อัน มื้อคืนนี่เนาะ อัน ไปเห็น ไปเปิดเบิ่งโทรศัพท์นี่ล่ะก็ไปเบิ่งใน TikTok นี่ล่ะก็เลยเห็นอัน ว่าพ่อแก่เงินล้านนั่นล่ะ บัดนี้ เขาเลย ก็เลยเขาเลยเห็นว่าผู้ใดก็บอกว่าลองท้าเพิ่นลองท้าลองขอในออนไลน์ลองท้าลองขอในออนไลน์บัดนี้ก็ได้ ลองพิมพ์แล้วก็เขียนเลขเข้าไป แปดหนึ่งหนึ่งแปดว่าคันลูกถือสี่ตัวนี่ลูกสิไปครอบครูว่าซั่นในบัดนี้ก็ ก็เลยเซาเบิ่งโทรศัพท์เลยปิดโทรศัพท์เลยฝันเด้บัดนี้ ก็เลยฝันว่าอั่นลูกชายอั่นพา ขี่รถมอเตอร์ไซค์ ไปครอบครูเพิ่นอีหลีบัดนี้ไป ไปแล้วคนหลายหลายเลยได้ไปบัตรคิว ที่สามพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า บัตรคิว ป๊าดคือโดนแท้เพิ่นเลยว่าบ่โดนกับคราวเดียวบัดนี้ ก็บ่โดนอีหลีพ่อวางซั่นก็ฮอดคิวเจ้าของเลยบัดนี้ ก็เลยได้เข้าไป ครอบครูเลยบัดนี้
ไม่ฝันนะ
เออเลยได้เข้าในฝันนั่นเอาจั่งใดจั่งท้าเพิ่นพ่อท้าเพิ่นจั่งใดไปฝันเห็นเพิ่น
อืม
ท้าว่าให้ลูกอัน คันศักดิ์สิทธิ์จริงคันแน่จริงอ่ะ ให้ลูกถือ เลขสี่ตัว ลาววันพุธแปดหนึ่งหนึ่งแปดเด้อว่าซั่นเลขท่าเด้นี่
เลขท่าเลขเสียงเนาะ
เป็นเลขท่าเรื่องจริงแม่นบ่ได้ บ่ได้ฝัน
เพราะว่าเห็นใน TikTok นะเขา เขียนว่าผู้เพิ่นให้มาเลขแปดหนึ่งหนึ่งแปดว่า
แม่น
ให้ ลองเบิ่งฟังสิบ่
เออเพิ่นเลยว่าให้ลองท้าลองเบิ่ง
อืม
ว่าซั่น อาจสิเป็นเลขหางประทัดรึอิหยังนี่ล่ะของเขานี่ล่ะแปดหนึ่งหนึ่งแปดแม่น
ของเขาเจ้า โอ้เขาเจ้าเนาะ
เขาเจ้าก็เลยว่าลองขอลองท้าลองเบิ่งว่าซั่น ผู้ใดมีโชควาสนาต่อเพิ่นอีหลี อั่นสิได้ไป เป็นลูกศิษย์สิได้ไปหาเพิ่นมันก็สิถึได้ดอกเพิ่นว่าก็เลยลองท้าทางออนไลน์ก็เห็นแต่คนว่า
อืม อืม
มีโชคทางออนไลน์ค่ะท้าทายมาอิหยังก็เลยลองอะนะนั่นล่ะ
ไปลองเขา
แม่นเลยลองเบิ่ง
ตกขึ้นว่าฝันแล้วว่าสิ
มาตกกลางคืนมาเลยฝันอันนี้อันเราท้ายามมื้อวันเนาะ
ครับ
นั่นล่ะบัดนี้ตกกลางคืนมาเลยมาฝัน ฝันว่าได้ไปหาเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
ไปกับลูกชาย ลูกชายพาอั่นขี่มอไซค์คันของมันนั่นล่ะไป
ทะเบียนยังเลยมอไซค์
ทะเบียนมอเตอร์ไซค์มันก็แปดศูนย์แปดสามก็สี่ตัวอีก
อืม
แต่ว่าเลขบัตรคิวที่เพิ่นให้มานั่น สามพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า
อืม ในเลขสามชุดนี่มักตัวใดก็มือ
ในเลขสามชุดนั่น ก็ นักอันที่มักนั่นก็แปดหนึ่งหนึ่งแปดละเลขที่ว่าท้าทายเพิ่นนั่นล่ะ
อืม ขึ้นขึ้นมากเลยท้าทายเนาะ
แม่น
อืม
มักเลขท้าทายแต่ว่าบัดนี้เลขบัตรคิวนั่นก็ แล้วแต่
อื
เอฟ ซี สิพิจารณาเอา
ม ครับ ชอบเนาะเอามันชอบตัวใด
จ้ะชอบชอบนั่น
ชอบอันตัวนี้ตัวนี้คือบัตรคิวที่
แม่น
พระเป็นผู้ยืนให้บ่ในฝัน
แม่นพระเป็นผู้ยื่นให้พระลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นนั่นล่ะ
อืมมีผู้ยืนให้สามสามเจ็ดเก้าเนาะ
จ้ะ
อืมแต่ว่าเลขที่รถไปกับลูกไส้เนี่ยทะเบียนรถเนาะ
เลขทะเบียนรถมอไซค์ของมันนั่นล่ะ
แปดแปด
แปดศูนย์แปดสาม
เออแปดศูนย์แปดสามเนาะ อายุลูกไส้เท่าไหร่ครับ
อายุลูกชาย
สามห้า
แม่นไอ้กันยานี่สามกันยาสามสามนี่
แม่นว่า อืม
อีกสองเดือนเดือนหน้าก็สิงหาเนาะ
จริงเลย
สิเต็มสามสิบห้าเป๊ะ
อ๋ออ๋อเต็มสามห้าเนาะ
เพราะว่ามันเกิดสองห้าสามสาม
ครับผมไม่ที่ว่าถึงอายุนี่ว่าเป็นหยังนะครับ เพิ่นเคยฝันเกี่ยวกับลูกคนนี้ล่ะ ว่าลูกเสียให้โชคอะเนาะผู้นี้เนาะ
แม่นก็ผู้นี้ล่ะ
มันก็ออก
สอง
มันก็มาออกเทิงลาวสตาร์ออกเทิงลาว
นี่เด้ สองห้าสามสาม
อือฮึ ฮะ
เออเออแม่นนั่น
เริ่ม
นี่เด้เนาะ
เข้าเข้าตัวหน้าเลยบ่ต้องไปตีเลยบ่
นี่เด้
อืม
ต้องอันนี้เลย
ที่ว่าสามสามมันมีอยู่
อืม
แล้วเอา สุดยอดแล้วมันออกนะเข้าไปออก
ที่มันเออที่มันบอกว่าอั่นแม่โจ้บ่เคยอั่น
อีหลีเนาะตอนเนาะ
เฮ็ดอิหยังให้แม่เลยโจ้สิให้โชคแม่
อืม
นั่นล่ะ
แล้วมาออกอายุ
มันเลยว่าซื้อเอาโลดอั่นอายุกับพ.ศ. เกิดโจ้มันเลยว่าจั่งซี้นั่นล่ะเราก็เลยได้ซื้อ
เออ อืม เอาไงเกิดสองพันเธอก็
สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
สองพันห้าร้อยสามสิบสามอายุสามห้า
เกิดวันที่สามกันยาสองห้าสามสาม เต็มสามกันยานี่อีกเดือนกว่าๆนี่อีกเดือนหนึ่งกับอีกสามมื้อแม่นสิเต็มสามห้าเป๊ะ
นั่นคือสามห้า เอาจะสามสี่เนาะ
จ้ะ
สามสี่อย่างสามห้าเนาะนะครับเอานะครับว่าไปกับสิไลตัว
แม่น แม่น
ตัวตัวไปซื้อดอกเพื่อพี่น้องถามมา
<laughs> เว้าไปซื่อดอก
<laughs> นะครับเพราะว่า
นี่เด้สามสามเนาะมันก็มีแล้ว
แม่นมันมีในตัว
เพราะว่า
มันมี
แล้ว
เพราะว่าเป็นอย่างที่มันก็เคยออกเขาก็จะถามเนาะแต่ว่าเรื่องรถมอไซค์หลายเที่ยวเด้ที่ที่เขาฟันน้ำใดที่เกี่ยวกับมอไซค์มักจะออกมอไซค์เด้อ อันนี้หมอรวยมักมอไซค์เด้อ
หมอรวยเออหมอรวยวงวงมอไซค์ก็ได้หมอ
มอเตอร์ไซค์มักเลขรถได้บ่
บ่
รวยมักวงเลย
ว่าแล้วก็สิชอบคือละคือกันเนี่ยนะ
เพิ่นมักมอเตอร์ไซค์
หมอรวยชอบเด้อ เออ
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็น่าสนใจอยู่
แต่ว่าเลขบัตรคิวว่าบ่มัก
ก็ก็ต้องเอาเนาะเพราะเขาบอกเขาเนาะ
กัน แม่นเว็บเขาเว็บมันปิดไหม
เออ
เว็บเอื้อยมันปิดไหม
เรียบเลย
เอออย่าฝากเรื่องเว็บ
นี่ปากเลย
เอานะครับ ก็สิว่าเนาะ
เลขรถ
เลขคิวผู้ใดมักเก่าคิวเนาะ
ค่ะ
ผู้ใดมักรถก็รถแต่ว่าหมอรวยมักรถ สังเกตแล้วจำงวดได้ว่าที่ไม่เกี่ยวว่าอันเพิ่นให้ป้ายแดง
เออเออ
ไม่เกี่ยวกับ กับผู้ใดก็กับสามีบ่
แม่นขี่
ที่ขี่รถขึ้นไปอันป้ายเฮียน
จ้ะขี่
อันแรกๆแล้วมันออกกันเลขมอไซค์เด้
แม่นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เออมันออกมอไซค์กว่านั้น
นั่นล่ะ
มีมีหลายเที่ยอยู่ที่ฝันลักษณะขี่มอไซค์ไปเนี่ย
แม่น
มักออกมอไซค์
กับฝันพาตะวันไปล้มก็ออก
มอไซค์เนาะ
มันมักออกเลขรถ
เออมอไซค์คันนี้ล่ะแต่ว่าอั่นบ่แม่นคันนี้เด้คันของลูกชาย
อันนี้คนละคัน เออเออเออ ครับอันนี้คันของลูกไส้ที่ขี่ไป
จ้ะ
เออพอแก่เนาะ
จ้ะที่ขี่ไปหาพ่อพ่อแก่เงินล้าน
แปดศูนย์ อืมคือแปดศูนย์แปดสามเนาะ
จ้ะห่าเที่ยเพิ่นให้ให้เงินล้านเราอีหลี
เอานะครับก็เลยสิแนะนำว่า เออแนะนำว่านี่ส่วนนี้ไม่เขียวฝันขี่มอไซค์ไปใส่เนี่ยหนึ่งอะมักออกมอไซค์เนาะบ่อยากให้ถิ่มได้เรื่องมอไซค์เนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าให้ผู้ได้มักเรียกไปเสี่ยงกัน อันก็คือแปดหนึ่งหนึ่งแปด
จ้ะ
เลขคิวกะ ที่เพิ่นพาเพิ่นให้ก็ต่างหากเนาะ
จ้ะเลขบัตรคิวที่จะไปครอบครูเพิ่นน่ะ
อ่ะ
ที่เราเรียงคิวถ้าเข้าไปนั่น
ครับผม
ว่าคนโอ๊ยหลายเพิ่นเลยว่าโอ๊ยคือได้คิวหลายแท้โดนฮอดแท้บ่โดนเพิ่นว่า ก็แม่นคิวเจ้าของเลยแหมพอเพิ่นว่าบ่โดน
ครับ
ก็แม่นถึงถึงคิวได้เข้าไปเลยแหม
นะครับเอาตามนี้ได้นะครับ
นั่นล่ะ
เป็นเรื่องแปลกอยู่เนาะ
นั่นแหล้ว
เออไปเบิ่ง TikTok ไปเห็นน้ำเพิ่นท่าท่าอะไรก็ได้ว่าแต่ได้ลองเบิ่งนะครับ
แม่น
เลขที่ท่าคือแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ ปัดตรงขึ้นมาฝันว่าได้ไปหาพริลีแต่ว่าลูกชายพาไป ขี่รถไปน้องกันเป็นทะเบียนรถแปดศูนย์แปดสาม
เลขทะเบียนรถมันเอง
อืม ไปฮอดวัดหลวงพ่อเลยพาไปเลยเอาคิวให้สามสามเจ็ดเก้านะครับเลขหลายตัวมาเลยหรือปตัดพี่น้องเพื่ออยากตัดก็ตัดเอาเด้อนะครับ แล้วแต่พี่น้องว่าพี่น้องสิมักคิวสิมักเลขเอาไปเสี่ยง
จ้ะ
หรือสิเลขรถนะครับก็แล้วแต่พี่น้องมักเนาะ
มีแต่เลขสี่ตัวเบิดเลย
แต่เลขสี่ตัวเนาะอืม
ครับผู้ใดมักตัวใดก็เรียกเอา ก็อยู่กับดวงเฮาดอกนะครับผู้ใดมีโชคก็จะเรียกถือเองเนาะ บ่ได้เรียกบ่ได้ก็จะดวงเฮาล่ะไปเนาะ
จ้ะ
แล้วแต่ดวงเนาะ
อืมนะครับ
เรียกเอา
นั่นแหล้ว
มันฝันแล้วเขาว่าซั่นเนาะไม่เขียวเนาะ
จ้ะอันอันหนึ่งมันเรื่องจริงเนาะอันหนึ่งมันเป็นเรื่องที่เรื่องท้านั่นคือเรื่องจริง
อืมฝัน เฮามักฝันเนี่ยคือคิวเลยกับรถ
จ้ะคันมักคันมักความฝันก็คือเลขบัตรคิวกับเลขรถมอเตอร์ไซค์สองอย่าง
อืมเท่านั้นเนาะ
จ้ะ
เลขที่เฮาเห็นใน TikTok เฮา
ท้าเบิ่ง
ลองท้าเบิ่งคือเขาจะว่า
แม่นมันมันมันเด้งขึ้นมาบัดนี้ก็เลยท้าเบิ่งกันนะซั้นดอก เขาว่าใคร ใครไม่เชื่อก็ลองท้าดู
อืม
ท้าทายทางออนไลน์ก็ได้
อืม
นั่นล่ะก็ลอง เอฟ ซี ก็ก็สิผ่านหูผ่านตาคือกันอยู่ตั่วอั่น
นี่ก็
พ่อแก่เงินล้าน
พอแกงกันหลานเนาะ
อยู่วัดอยุธยาบ่
โอ้ยมันจะสิ
จ้ะ
ไปฟันเห็นอย่างนี้แต่สิไปหาอย่างเดียวก็โอ้ยไกลก็รอนะอยากไปย่าแล้ว
<laughs> นั่นแหล้ว คันบ่แม่นอั่น เอ้าคันได้เงินล้านก็สิ <laughs> เนาะ
เออ อันนี้ก็ลากันสิไปเราเด้ เงินแสนเนาะ
จ้ะเงินแสนนี่ล่ะ
เอานะครับตัว ผู้ใดมาบ่ได้ก็เรียกเอาเด้อนะครับ เออก็จะสรุปเนาะ
ค่ะ
สรุปว่าไม่เคี้ยวนี่นะครับ ไม่เคี้ยวเห็นใน TikTok เห็นอัน
จ้ะมันเด้งขึ้นมา
พอแกงเงินล้านเด้งขึ้นมานะครับในนั้นเขาท้าว่า เลขจะมาแปดหนึ่งหนึ่งแปดสี่โต
แม่น
เป็นเลขหลวงปู่ของปู่นี่
เลขคิดว่าเลขหางประทัดที่เขาเจ้าบวงสรวงว่ะ
อืม ครับเขาเจ้าก็เลยท้ามาก็เลยของเลยลองท้าเบิ่ง
เอื้อยนี่ล่ะเลยท้า
โอ้เขาว่า
ท้าเข้าไปทางออนไลน์ ว่า หากศักดิ์สิทธิ์จริง ให้ถูกเลขลาวสี่ตัวนี้มื้ออื่นเด้อจั่งสิเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์จริงเอื้อยเลยว่าพิมพ์พิมพ์พิมพ์ไว้แล้วก็ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน
อืม เออไทยเนาะ
<laughs>
เอาเลยก่อนจังไรจะไม่เบิ่งเนาะ
จ้าเลขเลขคันมันออกสี่ตัวนี้จั่งสิเอาขึ้นมาให้เบิ่งว่านี่ล่ะอั่นท้าทายเพิ่น
ครับ เลขที่เอาไปท้าทายเลขที่เสี่ยงนี่คือแปดหนึ่งหนึ่งแปด
ค่ะ
ตกกลางคืนมากกับมาฝันว่าได้ไปกับลูกไส้ขี่มอไซค์ไปนะครับ
ค่ะ
ขี่เขาเดียวกับฮอดเลย
คราวเดียวก็ฮอดขนาดขี่มอไซค์บัดยาม
มอไซค์นี่
ยามกลับมาก็คราวเดียวก็มาฮอดเรือน
แปดศูนย์แปดสามนะครับเนาะ
จ้า
แต่ว่าไปฮอดปั๊บเนี่ยพาเพิ่นเลิกคิวให้สามสามเจ็ดเก้านะครับเอาตามนี้เลยนะครับอืม เอานะครับ นี่ละตามนี้เนาะ มันหลายก็เลยมาตัดให้พี่น้องมักตัวใดก็เรียกเอา
จ้ะ
ในเลขสี่ตัวสามคู่นี้นะครับเนาะ อืม ก็สิมีในจิตในใจดอกพี่น้องมักตัวใดเนาะ
จ้ะ
อืม
อั่น แปดหนึ่งหนึ่งแปดเป็นเลขจริง
แต่ว่า ไม่เกี่ยวนี่คือว่าเพิ่นมักเลขเสี่ยง
จ้ะ มักเลขเสี่ยงมักเลขท้าเพิ่น
หนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่งแปดเนี่ยเนาะ พี่น้องเพิ่นมาคิว ที่พาเพิ่นเอาให้กะตัวนี้เด้อนะครับสามสามเจ็ดเก้าส่วนเลขรถขี่ไปนี่แปดศูนย์แปดสามเนาะเลขรถก็ระวังไว้เด้อนะครับ
หมอรวยชอบ
คือว่าเลขรถออกไป
มันมักเลขรถ
<laughs>
มันมักเลขรถ
บ่ได้มักแต่ว่ามันมันเคยเป็น
มันมักออกเลขรถ
แม่น
มันเคยมักให้ขี่รถไปอันนั้นอันนี้นำเลยมันหลอนเลขรถแล้วรถเรื่อยอยู่ อืมก็เลยว่าระวังไว้เนาะให้เกี่ยวกับรถไปเนี่ย เอาช่วยๆมันมันเด้อนะครับขอบคุณมีเกี่ยวอะไรที่แบ่งปัน
สา
ค่ะ
เนาะนะครับก็
ธุ
ค่ะ
ขอให้มีโชคกันเด้อมื้อนี้ที่
ขอบ ครับเอฟซีส่งมาให้กับฮอดแล้วเด้อนะครับ
จ้า ฮอดแล้วฮอดมือแล้วจ้า
ครับ ข้างร้อยหนึ่งวันหน้าถึงได้เพิ่งจะมาให้
<laughs>
<laughs> อาช่วยๆมันมันสวัสดีค
สาธุ
ค่ะสวัสดีค่ะ
รับ